และมันน่าเสียดายมากๆที่หลายๆคน กระทำชำเราข่มขืนชีวิตตัวเอง มุกกี้ขอใช้คำพูดนี้ว่ากระทำชำเรา น้ำตาจะไหลข่มขืนชีวิตตัวเอง คือคุณไม่รู้หรอกว่าคุณทำอะไรมาในชาติก่อนๆแต่คุณรู้อยู่แล้วว่า คุณเกิดมาที่ไหนแล้วคุณอยากเป็นอะไรแต่ประเด็นที่คุณข่มขืนชีวิตตัวเองกระทำชำเราชีวิตตัวเองคืออะไร คือการมองว่าฉันคู่ควรกับความอดอยาก คือการมองว่าฉันคู่ควรกับความจน ฉันเป็นคนจน ฉันทำอะไรก็ไม่สำเร็จ นำหน้าอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้หรอก เนี่ยแหละคือการข่มขืนชีวิตตัวเอง วันนี้ คุณข่มขืนข่มเหงตัวเองอยู่หรือเปล่า จริงๆแล้วอ่ะ คุณอาจจะตั้งจิตในการเกิดมาแต่ชาติที่แล้วว่าถ้าคุณเกิดมาชาตินี้นะ คุณปรารถนาที่จะมีชีวิตสุขสบาย คุณปรารถนาที่คุณจะหมดความกังวลในเรื่องของเงินทอง คุณปรารถนาที่จะช่วยเหลือครอบครัว คุณปรารถนาที่จะเป็นร่มโพร่มไทรให้ครอบครัว แต่บังเอิญด้วยกรรมเก่าที่สร้างมามันทำให้เราได้ไปเกิดในครอบครัว แบบใดแบบหนึ่งมีผิวพรรณแบบใดแบบหนึ่งได้อยู่ในสังคมแบบใดแบบหนึ่งมันก็เลยเป็นภาพมายาเป็นโลกลวงตาให้เรามาข่มเหงชีวิตตัวเองว่าฉันจะต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปซึ่งวันนี้คุณเปิดโลกใหม่เลยค่ะนั่นไม่ใช่กรรมอดีตของคุณมันได้หมดสิ้นไปแล้วตั้งแต่คุณได้เกิดมาได้ใช้กายนี้ อยู่ในร่างนี้อยู่ในครอบครัวแบบนี้อยู่ในสังคมแบบนี้แล้วต่อไปนี้คุณจะใช้ชีวิตคุณควบคู่ทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่กรรมเก่าบางอย่างยังมันยังคงอยู่ส่งผลกรรมเก่าบางอย่างที่เราได้มาที่ว่ามันยังคงส่งผลการนานไกลคืออะไรไหมคะ ใจ ใจคืออนุสัย อุปนิสัยหรืออนุสัยที่เราได้มาที่มันติดตัวเรามานั่นก็คือสิ่งที่เราเนี่ย ทำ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 จนมาฝังรากลึกอยู่ข้างในแล้วมันยังคงเป็นตลอด อันนี้แหละมันจะเป็นกรรมที่ฝังลึกข้างในเราตลอดเวลา เสียงในใจ เสียงในหัวไอ้พวกเนี้ยมันจะคอยมาเข้ามาเป็นกรรมเข้ามาเป็นมารให้เราตลอดเวลาที่มันทำให้เราไปไม่ถึงฝั่ง นั่นแหละมันคือกรรมเก่าตัวหนึ่งแต่เราสร้างกรรมใหม่ได้ใส่ข้อมูลใหม่ได้ให้ปัญญาใหม่ได้เพราะมนุษย์คือสัตว์ประเสริฐมนุษย์สามารถคิดและพิจารณาและพัฒนา สมองตัวเองพัฒนาจากข้างในส่งออกการพัฒนาไปสู่ภายนอก เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนกรรมใหม่สร้างภพใหม่แค่นี้เองค่ะแล้วทีนี้ทุกคนรู้หรือยังคะว่า ใครคือผู้สร้าง